สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับผู้ชมที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับอยู่กับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfect Car นะครับวันนี้มีรถกระบะนะครับสุดพิเศษแล้วก็เป็นตัวท็อป Limited จริง ๆ เลยมาให้ชมกัน 1 คันเป็น Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLX Limited หลังคาดำแบบนี้เลยนะครับนะเฉพาะรุ่นเท่านั้นกับค่างวดผ่อนครับอยู่ประมาณ 8,000 บาทครับรายได้ประมาณ 15,000 16,000 ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวน์ครับกับราคานะครับ 497,000 และมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ จอง 999 บาท มีส่วนลดให้อีก 50,000 บาทนะครับเหลือราคาอยู่ที่ 447,000 บาทฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่า2บาท20,000 บาทฟรีให้เลยครับผมไปดูตัวรถกันนะครับแต่นี่เลยนะครับเป็นตัว Limited นะตัวนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่งเท่ๆแล้วก็ลายแม็กนะครับเฉพาะรุ่นเลยเป็นลายแม็กสีดำนะครับแบบนี้นะครับหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ นะครับตัวรถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอไม้นะครับตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินที่สำคัญคันนี้ใช้งานมาน้อยมากใช้งานมาแค่ 19,000 โลเป็นรถปี 21 นะครับจดทะเบียนใช้งานปี 2022 มาดูรอบคันกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับตัดด้วยลวดลายสีเทาสวยงามมากนะครับแล้วก็แคปเปิดได้แบบนี้ นะครับ เป็นรถแคปเปิดได้นะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกระบะกันบ้าง ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับสำหรับเจ้าไททันคันนี้ดูจากสีกระบะภายในก็ได้ขนาดไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์นะครับสียังขาวนวลสวยงามอยู่เลยนะครับนะครับฝาท้ายเปิดง่ายแบบนี้ นี่นะครับสีในกระบะใหม่กริบเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพดีมากๆแล้วก็ ใช้งานมาน้อยมากนะครับย้ำเลยนะครับนะออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีรับเงินสดหรือเป็นข้าราชการพ่อค้าแม่ขายนะครับผู้รับเหมานะครับออกได้ทุกอาชีพขอเพียงแค่มีเอกสารยืนยันอาชีพและรายได้แล้วก็ ลงตรวจสอบอาชีพ ได้อย่างชัดเจนแค่นั้นเองนะครับผมนะก็รายได้ 15,000 16,000 ซื้อคนเดียวได้เลยข้างว่า 8,000 บาทไปดูด้านขวากันบ้าง ประมาณนี้นะครับนะยางก็ได้เป็นติดรถเลยนะครับนะใช้งานมาแค่ 19,000 โลเท่านั้น ไปดูภายในกัน นะครับอันนี้ทำท่อไอเสียงมาแล้วด้วยนะครับฟังจากเสียงได้ ครับแต่ว่ายังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆครับ เครื่องเสียงใช้ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้มีหน้าจอแสดงผลให้ตัวนี้ นะครับ FM AM เล่นได้หมดนะครับนะแอร์ปรับได้4ระดับแบบนี้นะครับนะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed หรือ5เกียร์นั่นเองนะครับผมพวงมาลัย multifunction มีมาให้นะครับแล้วก็ที่เปิดปิดไฟหน้าก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะครับ เปิดง่ายๆนะครับฝากระโปรงใหม่กริบเลยนะครับหน้าคานเดิมนะครับฝากระโปรงยังเป็นเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับวันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับนะน็อตฝากระโปรงเห็นไหมตัวล่างตัวบนนะครับเดิมๆเลยไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจหรือชอบเจ้าคันนี้นะผมย้ำให้อีกทีเป็น Mitsubishi Triton ตัว 2.5 GLX Limited นะครับได้หลังคาดำพร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถปี 21 จดทะเบียนใช้งานปี 2022 ใช้งานมาแค่ 19,000 โลกับค่างวดผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวได้เลยใครอยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 097-181-8000 เรามีไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยเลยเรื่องผ่านสามารถส่งรถไปกับบริษัทเอกชนที่ได้รับมาตรฐานได้ไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์หรือรถเทรลเลอร์รวมอยู่ในโปรโมชั่น 50,000 บาทเรียบร้อยนะครับที่สำคัญผมย้ำเลยฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีค่าทำสัญญาเพิ่มเติมแน่นอนนะครับนะอย่าลืมนะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ด้วยครับวันนี้ชงขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ